สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันในครัวแม่แดง ชาแนลอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สิมาชวนพี่น้องเฮ็ดกุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเลยจ้า กุ้งจ้า น้ำปลาจ้า พริก พริกนี่ไว้เฮ็ดน้ำจิ้มเนาะจ้า มะนาว น้ำตาล ชูรส หอม กะหล่ำเนาะจ้า มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันเลยเนาะจ้า ขั้นแรกเนาะจ้า กุ้งนี่เฮาล้างโซดามาแล้วเด้อจ้า ล้างโซดา แช่โซดามาแล้ว ขั้นแรกเฮาสิมากุ้งใส่ กุ้งแช่น้ำปลาเนาะ ใส่น้ำปลานิดเดียวเด้อจ้า บ่ให้เค็ม น้ำปลาแล้วน้ำตาลนิดนึงเด้อจ้ะ นิดเดียวนะจ้ะ ใส่พอให้มันเค็มแปร่มแล้วก็คนเข้ากันนะจ้ะ คนน้ำตาลเปื่อย คนแล้วหมักไว้สักพักเนาะจ้ะ เพื่อมันเป็นแบบรสชาติแปร่มๆ พอดีนัวๆ นะจ้ะ เสร็จแล้วเฮาก็เอามาใส่ผักไว้เนาะจ้ะ เฮาก็สิมาจัดกันเนาะจ้ะ จัดใส่จาน จ้ะ พอเฮาจัดใส่จานเสร็จแล้ว เฮาก็ไปแช่ตู้เย็นไว้สักพักล่ะ เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มกันเนาะจ้ะ เฮาแช่ช่องฟรีซไว้เด้อจ้ะ เพื่อให้มันนุ่มเด้ง บ่ต้องนานเด้อจ้ะ ประมาณ 10 นาทีจ้ะ หรือ 20 นาที เฮามาเริ่มเฮ็ดน้ำจิ้มกันเลยจ้ะ เริ่มจากกระเทียม รากผักชีนะจ๊ะ ตำให้ละเอียดเลยจ้ะ จ้ะ ตำจนละเอียดแล้วนะจ๊ะ ละเอียด อยากได้ละเอียดส่ำใดก็ตำนั่นจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเริ่มปรุงกันเลยนะ เริ่มจากใส่น้ำปลาเลยจ้ะ 3 ช้อน น้ำตาล 3 นะจ๊ะ รสชาติสิออกเปรี้ยวๆ หวานๆ นะจ๊ะ เปรี้ยวนำนะจ๊ะ ผงนัวเนาะจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเด้อจ้ะ บ่มักก็ตัดน้ำตาลเอาหลายๆ เด้อจ้ะ แล้วก็มะนาว มะนาวนี่ใส่จักสามลูกเลยจ้ะ ใส่ส่วนผสมลงทั้งหมดแล้วก็คนเบิ่งเลยจ้ะ น้ำมันบ่หลายปานใด แม่สิใส่น้ำปลาอีกนะจ๊ะ ไม่ให้รสชาติเข้มข้น สามารถชิมรสได้เลยจ้ะ ขาดหวานนะจ๊ะ ขาดเค็ม คน คนให้มันเข้าเครื่องเนาะจ้ะ ซิมเบิ่ง ชิมรสตามใจชอบเลยเด้อจ้ะ ไผมักเปรี้ยวกว่านี้ หรือว่าหวานกว่านี้ หรือว่าจั่งใดก็ปรุงได้เลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ ถ้าบ่เปรี้ยวก็ให้เอามะนาวใส่ ถ้าบ่เค็มก็น้ำปลาใส่ แต่ว่ามันสิออกรสเปรี้ยวหวาน บ่หวาน แต่ว่าออกเปรี้ยวนำเลยจ้ะ รสจัด เพราะว่าเฮาไปราดกุ้งแล้วมันสิพอดีเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเอาผักใส่ เสร็จแล้วจ้ะ เฮาเฮ็ดน้ำจิ้มเสร็จแล้ว เดี๋ยวเฮาสิไปเอากุ้งออกมาจากตู้เย็นเนาะจ้ะ มันนานแล้วเนาะจ้ะ เอากุ้งออกมาแล้ว เฮาก็สิมาราดน้ำจิ้ม นี่คือกุ้งที่เฮาเอาไปแช่ตู้เย็น ช่องฟรีซไว้เด้อ มันสิเฮ็ดให้ดี มันสินุ่มเด้งเลย เฮามาราดกันเลยนะจ๊ะ ราดให้น้ำทั่วๆ เสร็จแล้วจ้า กุ้งแช่น้ำปลาเนาะจ้า เป็นจั่งใดจ้า เป็นตากินบ่จ้า เสร็จแล้วก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อจ้า ช่วยติดตามกดซับสไครบ์ กดติดตามให้แน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า พ้อกันหน้าคลิปใหม่เด้อจ้า